ตุกจากว่าวันท่านว่าแม่ว่าพ่อแต่เป็นใคร ลูกสงสัยนักหน้า เพื่อนโรงเรียนก็ว่ารอเรียนทุกเวลา เจ้าพระเจ้าไกลไกล ก็ได้แต่รอเรียน แม่กับแม่ มีอะไรลูกมหาจดกกุมาร ลูกอยากจะทราบว่าพ่อของลูกเป็นใคร พ่อของลูกเหรอลูกก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเป็นลูกของพระครูที่สาปาโบก ไม่จริงหรอกครับแม่ ทำไมอ่ะ ลูกไม่ดูหรอว่าพระครูที่สาปาโบกก็สนใจลูกยังไงก็รักลูกมันลูกในใต้ของเขา แต่ทำไมพวกเด็กๆในบ้านใกล้ๆเราเนี่ยแม่ เขาถึงล้อเลียนว่าผมเป็นลูกหญิงไม่ใช่เท่าแต่เด็กๆนะแม่นะผู้ใหญ่ ก็พูดกันผมไปที่ไหนก็ว่าเป็นลูกหญิงไม่ คนนู้นก็เป็นลูกหญิงไม่คนนี้ก็เป็นลูกหญิงไม่ แม่อย่าลืมนะว่าผมตบตีเขาทุกวัน ผมบาป พวกเขาเหล่านั้นกำลังสู้ผมได้เมื่อไหร่5 คน 6 คน 10 คน 20 คนก็สู้ผมไม่ได้ ผมตบตีเขาได้อย่างเจ็บปวด จนเดี๋ยวนี้คนเหล่านั้นก็ไม่มองหน้าผมแล้ว แล้วแม่คิดยังไง ลูกจะอยู่ในสังคมนี้ได้ยังไงอ่ะ แม่ไม่คิดอะไรมากกว่าแม่ควรจะคิดถึงอนาคตของลูก วันนี้แม่ยังมีชีวิตอยู่ ลูกได้อยู่กับแม่ พระครูที่สาปาโบกมีชีวิตอยู่ลูกก็ได้อยู่กับพระครูที่สาปาโบก ถ้าวันไหนขาดแม่วันไหนที่ขาดพระครูที่สาปาโบกวันนั้นผมจะอยู่ยังไง ผมจะอยู่ในสังคมนี้ได้ยังไง แม่ทำไมไม่คิดถึงอนาคตของลูกแม่ล่ะ แม่บอกลูกสิ ว่าพ่อของลูกเป็นใครพ่ออยู่ที่ไหนพ่อชื่ออะไร มาจนกกุมารของแม่ ในที่สุดแม่ก็แพ้ลูกอย่างขาวสะอาดเลยนะลูกนะ ทำไมเราแม่ลูกต้องมีการแพ้การชนะกันล่ะครับคุณแม่ ก็ลูกฉลาดถามแม่นี่ จริงๆแล้วลูก เธอไม่ใช่ลูกของพระครูทิสาปาโมก ผมเป็นลูกของใคร พ่อผมเป็นใคร พ่อของลูกเป็นคนดังแห่งประเทศไทยจะนะลูกนะ อ๋อนายชวนไม่ใช่ นายชวนแล้วก็พ่อน้องปลื้มก็จะ ไม่ใช่พ่อของลูกหรอก พ่อของลูก เป็นกษัตริย์ แห่งมิถิลานคร ชื่อว่าพระอริตชดก เรื่องราวของแม่เรื่องราวของพ่อเรื่องราวของลูก เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เข้าใจอะแม่ ไม่พูดแค่นี้ลูกเข้าใจครูก็สอนนะครูก็อ่านทุกวัน แม่ครับ ลูกอยากจะไปทำมาค้าขายกับเหล่าเพื่อนๆเขาอะ ทำไมอะ เอารักษัตริย์ จะไปค้าขายกับเขาเหรอ ลูกอย่าลืมนะว่าแม่จาก มิถิลานครวันนั้น แม่ไม่ได้มาตัวเปล่านะ ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีของมีค่าติดตัวมาเยอะพอที่จะลูก ได้ไปกอบกู้อิสระ เอาบ้านเมืองของลูกกลับคืนมาได้ราชสมบัติของลูกเอากลับคืนมาได้ลูกไม่ต้องเป็นห่วง แม่จะมอบแก้วสามประการให้กับลูก ลูกเอาเดินทางไปสิ ไปทวงสิทธิ์เอามิถิลานครคืนมาให้ได้ แน่นอนนะแม่ ลูกลองบอกแม่สิลูกจะไปยังไง ไปอย่างนี้อะแม่ไปด้วยความขยันไปด้วยความพยายาม ไปด้วยความบำเพ็ญเพียร ไปด้วยความอดทน ไม่มีอะไรหรอกครับแม่ในโลกนี้ที่จะเหนือความพยายามไปได้ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น หินนะกับแม่ที่มันแข็งแสนแข็ง ถ้าถูกน้ำซอกก็ทุกวันไม่กี่วันหินนั้นจะเป็นรูเป็นรางเป็นทางน้ำไหลไปได้ฉันใดก็ฉันนั้น ลูกลาก่อนแม่ ลูกจะลงเรือ แห่งแรกที่ลูกจะไปก็คือ สุวรรณภูมิประเทศ ทำไมลูกต้องไปที่นั่นทำไมลูกไม่ไป มิถิลา ก็ต้องผ่านนะแม่ แม่อย่าลืมว่าจำปาดะนคร กับมิถิลาเนี่ยมันห่างกันตั้งหลายร้อยโยชน์ ไปทางตรงไปทางอ้อมเหมือนกันแม่ ไปทางตรงถ้าขาดความพยายามก็มันถึงไม่ได้ไปทางอ้อมถ้ามีความพยายามก็ถึงได้ ลูกลาก่อนครับแม่ และสักวันหนึ่งลูกจะกลับมารับแม่ ให้ไปเป็นร่มโพร่มไทรของลูกตลอดชาติตลอดชีวิต ไปลูกโชคดี ขอให้ลูกปลอดภัยนะครับคุณแม่ กราบลงแต่บาตาลาคุณแม่ และจากแต่จำปาดาตานีรี ปักอยู่บ้านผู้เฒ่า คราวที่ลูกจากเทวี และต่อแต่นี้คราวแต่นั่งภาวนา แต่ว่าช่วยไว้ใจกับลูกประไม้มันปั่นพุก กับลูกนักหน้า พระโพธิสัตว์รีบทรงลงมานาว่า พร้อมป่าปลายกว่าข้าคนถ้าคนใคร เรือลำใหญ่ลอยแล่นกลางมหาสมุทร แต่ว่าน้อยในที่สุดมาปัง ลงกลางสายน้ำไหล ฝ่ายอยู่แก่มันปัดป่า น่าจะเสียใจน่าจะเสียใจเรือน้อยใหญ่ลมตะไล ชนขวายจีวา บางบนบ้านจันกล่าวได้เท่าเทเวศ ตัวทั้งเกตแวนแควนแดนดึงซา เมื่อถึงวันที่ล่มจมนาวาภาวนาว่าให้รอดและปลอดภัย แต่วันนั้นตรงกับวันที่พระโปลาชนกชะตาตกลมป่วย ใครก็ช่วยไม่ได้ที่ได้วังวนจนลาตานที่บ้านไป มีว่าใครก็สิ้นชีวิตไว้ พระชนกนอนอะไรยังไหวป้ากลืน ไล่วันคืนแล้วชีวิตก็มีปริศนา ไล่ราตรีป้านไปชีวิตมีวอดวายไปยังไว้ ยังแวกไว้วารีจะเหมือนตีเจตนา จนเบคลากามาคว้างอนทางไว้ อ้าว หนุ่มจะว่ายไปไหน ไปขวังนะเรือมันล่ม กี่วันแล้วอ่ะ10 กว่าวันแล้ววันนี้เป็นวันพระ วันนี้ผมบ้วนปากด้วยน้ำเค็มแล้วก็ถือศีลอุโบสถเรียบร้อยแล้ว ไม่เห็นตะลิ่งไม่เห็นขวังแล้วจะว่ายมันไปทำไม อ้าว ท่านนอนรอความตายอยู่เหรอ คนเราถ้าไม่พยายามแล้วจะทำอะไรสำเร็จได้หรอ แม้จะไม่เห็นขวังแม้จะไม่เห็นตะลิ่งผมก็ต้องว่ายมันไปเรื่อยๆว่ายจนกว่าจะถึงขวัง และหนุ่มคิดว่าเธอพอมีเรี่ยวแรงจะว่ายถึงขวังเหรอ ผมว่ามีนะ คือความสำเร็จมันอยู่ที่ความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เราเห็นด้วย ตั้งตาตั้งหน้าตั้งตาไหว้ไปเถอะนะ อย่าเสียความพยายาม หลังจากนั้นเราแวกไหว้ได้ระมุด ในที่สุดประกาศบ้านใจน้ำไหล ในวันนั้นตรงกับวันที่พระโปลชนกมากาใจ จนเจ้าแร่ใจวุ่นวาย กันที่ควายมีที่ลา เป็นวันเดียวกับที่องค์พระนรนาถ ซึ่งริมาซ้ำตามความปรารถนา เพราะเหนื่อยอ่อนขึ้นพำนักปักติซาลา พระพำนักปกายาวิไปได้ มีแต่นาปฏิดาที่อยู่ปาราย บิดาสิ้นชีวิตที่ไกลที่กรุงไกลนาราเสียใจมีเว้นทั้งเวลา เรียกโอราตาเต้า ให้มาคว้าอยู่ไกลๆ
ขอเดชะพระชยาไม่พ้นเกล้า องค์พระธิดาศิวลีเทวีมีกระแสรับสั่งให้เกล้าขึ้นมาเฝ้าในวันนี้ มีเรื่องอะไรไม่ทราบเกล้าพระยาค่ะ
ท่านโหราธิบดีค่ะ
พระยาค่ะ
ท่านก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะว่าเดี๋ยวนี้มิถิลาเราว่างกษัตริย์ เสด็จพ่อสวรรคตไปแล้ว
แล้ว ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่พระยาค่ะ ยังไงยังไงก็มีพระธิดาศิวลีเทวีเป็นผู้บริหารประเทศอยู่แล้ว พระธิดาก็มีความเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมไปด้วยเต็มไปด้วยสติปัญญา บ้านเมืองเราคงไม่เดือดร้อนหรอกพระยาค่ะ
ท่านโหราธิบดีคะท่านลืมไปแล้วเหรอคะ ว่าเราน่ะเป็นผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงมีอะไรพะยะค่ะ
ผู้หญิงเราถึงแม้จะเก่งกล้าสามารถสักขนาดไหนมันก็หนีความเป็นหญิงไปไม่พ้น ท่านโหราธิบดีอย่าลืมนะคะว่าที่นี่มันประเทศไทยนะ ไทยไม่ใช่อังกฤษ ไทยไม่ใช่อินเดีย ไทยไม่ใช่ฟิลิปปินส์ ไม่เหมาะที่ผู้หญิงครองเมืองหรอกนะ เมืองไทยเราไม่แต่ชายจาเตียวตามตรอกปกครองบ้านเมืองก็แย่แทบจะไปไม่รอดอยู่แล้วจะล่มจมอยู่แล้วรู้ไหม และปล่อยผู้หญิงครองเมืองได้ยังไง ผู้ชายจาเตียวสามศอกก็ไปไม่รอดกันแล้วจะขายบ้านขายเมืองกันอยู่แล้วถ้าไม่รู้เหรอ ฮะ ตอนนี้ไขว่คว้าก็ขายให้บริษัทเข้าไปแล้วนะ นี่กำลังจะขายไขว่คว้าไขว่ปิดและไม่กี่วันก็จะขายรถไฟ ไม่กี่วันก็จะขายโรงเรียนให้กับเอกชน ทีนี้ครูไปเบิกเงินเดือนที่เบนนะ
แล้ว พระธิดาใจเกล้าทำยังไงไม่ทราบเกล้าไปยังไง
ไม่ลำบากหรอก เราจะเอาผู้ชายดีๆสักคนหนึ่ง มาเป็นผู้บริหารประเทศไม่ได้เหรอ ผู้หญิงเราให้เป็นได้แค่ช้างเท้าหลังเท่านั้นแหละ ผู้หญิงเราไม่เหมาะที่เป็นผู้นำหรอกนะ
แต่เดี๋ยวนี้ทั่วโลกก็ยอมรับกันแล้วนะพะยะค่ะว่าผู้หญิงมีสิทธิเท่าเทียมทุกอย่างกับผู้ชาย
ถูกต้อง ทั่วโลกก็ยอมรับแต่ท่านอย่าลืมนะว่ากระดบธรรมเนียมประเพณี ก็ยอมรับเราไหม กระดบธรรมเนียมประเพณีคนไทยนะผู้หญิงหน้าผัวที่คนยอมรับไหม เพราะฉะนั้นยังไงยังไง ทั่วโลกก็ยอมรับแต่ว่ากระดบธรรมเนียมประเพณีล่ะ ที่มาที่ไปมันล่ะ เราต้องให้คนยอมรับของเราได้ทุกอย่างสิ ท่านไปจัดเตรียมราชรถนะ เอารถเทียบมา แล้วก็ส่งอธิษฐานว่า ใครนะที่มีวาสนาจะเป็นกษัตริย์แห่งมิถิลานคร ก็ขอให้ราชรถไปเกยคนนั้น เมื่อราชรถไปเกยใครแล้วก็เชิญตัวเข้ามาในวัง เรายินดีจะราชาพิเศษด้วย ขอเดชะพระราชยาไม่พ้นเกล้า ก็จะทำตามพระกระแสสั่งให้เรียบร้อยไปอย่างค่ะ โชคดีค่ะท่านโหราธิบดีถวายมงคลลาไปอย่างค่ะ พระธิดาสั่งเสร็จก็เสด็จกลับมาประทับปรางราชรัตสี หลังจากนั้นตันตาโหราธิบดี เตรียมตามตีนางสั่งนางเจตนา จัดมาก็มาเทียบราชรถ รู้กันหมดตัวแควนแดนมา แล้วตั้งสติสถานมันการเจตนาและปล่อยรถมารีบอกนอกบุรี หลังจากนั้นอาจารย์มาที่ลากรถ ตามกำหนดวิ่งออกนอกกรุงศรี ตึงซาลานาวังนางปาตีกานานีกานาที พระมหาโพธิสัตว์นิสา ราชรถมาเกยซาลาไว้ ราชรถมาเกยซาลาไว้จนยิ่งใหญ่ จะมากมายนักนะ ต
มาพร้อมยืนล้อมมาซึ่งซาลาตะกอนว่า พระองค์ทรงปืนไกล ขอเดชะปรัชญาไม่พ้นเกล้าทรงตื่นบรรทมได้แล้วไปยะค่ะฮะ เป็นใครอ่ะลุงเป็นใคร ขอเดชะปรัชญาไม่พ้นเกล้ากล่าวคือท่านโหราธิบดี ตำแหน่งโหราจารย์แห่งนครมิถิลานครไปยะค่ะ กล่าวนี้ก็คือตำแหน่ง มหาเล็กพระเจ้าค่ะ แล้วทำไมต้องมาใช้วาจากับผมแบบนี้ผมเป็นเด็กกว่าลุงนะ แต่พระองค์คงจะไม่ทรงทราบ รถอะไรเนี่ย ราชรถเป็นของเจ้ากว่ายิ่ง สิบลีเทวี ในทรงอธิษฐานในมาลากรถว่ามาลากรถมาเคยจะไกลถือว่าคนนั้นเป็นกษัตริย์ของเมืองนี้ เพราะเดี๋ยวนี้แผ่นดินนี้ว่างกษัตริย์ พระโพธิชนกทรงสวรรคตมาเป็นเวลาแรมเดือนแล้วไปยังไง ก็เชิญพระองค์ข้าทูราชวัง เจ้ากว่ายิ่งศิวลีเทวีพร้อมแล้วเจราชาภิเษกกับพระองค์พระเจ้าค่ะ โชคฉันดีถึงขนาดนั้นเหรอ ข้อเชิญเสด็จไปยังไง <coughs> ทำความดีดีจะต้องแต่น้องตอบ ทำความชอบก็ได้แต่ชอบ ก็มาตอบสนอง หลังจากนั้นก็เข้ามายังราชวังทอง สำนักที่ปองกิจการพัฒนา ก็จัดงานการใหญ่ขึ้นในประเทศ สนุกสนานกันทั่วเขตประมา จัดงานใหญ่ขึ้นในแคว้นแดนมิถิลาและสถาปนา กษัตริย์เป็นจัดใจ พระองค์ทรงก็ได้ครองประเทศชาติได้สืบพระนิวาส เป็นสุขสนุกใหญ่ จนว่าที่ว่าการมันผ่านพ้นไปจ้าไล่ปีไกลปกป้องครองบุรี เจ้านครอยู่เย็นได้เป็นสุขปลอดภัยไกลทุกข์ เป็นสุขี จนเจ้ากว่าตลอดถึงราชินีก็ทรงมีโอรส ยศยง ที่ว่าการปั้นไปไว้มันเกี่ยว เป็นนิทานจาดอกที่เราเอามารองส่ง พระมหาชนกปกป้องครองเวียงวัง ตั้งสององค์แต่เป็นสุขสนุกสบาย ศิวลีเทวีที่รัก
เพคะหม่อมพี่
หลายปีผ่านพ้นไปแล้ว ความมานะความพยายามเราสำเร็จทุกอย่างจนได้ ไม่ต้องเสียแม้แต่เลือดเนื้อและชีวิต จนเราทั้งสองนี่ได้มีสักขีพยานเองความรักคือลูก ทีฆาวุกุมารลูกของเราตอนนี้ อายุที่8 เข้าขวบเข้าไปแล้ว ลูกนี่เลยคือสักขีพยานเองความรักลูกนี่เลยคือโซ่ทองที่จะกระชับเกลียวรักของผัวเมียแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในที่สุด นิยายเรื่องพระมหาชนกก็จบลงด้วยประการฉะนี้ ขอเดชะด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายพร้อมบุญยฤทธิ์